ครับสวัสดีครับฉลามทอง ซิลค์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมายี่สิบกว่าวันนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิลค์มวยไทยครับ
อ่า อยู่ชลบุรีที่เดิม
ครับผม
มีใครช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
ก็มีพี่ฝรั่งไทยก็พี่ยอดเหล็กเพชรมาสอนครับ
อืม ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยแปดได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ครึ่งห้าสิบห้าได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับหยกพยัคฆ์เนาะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยเขามั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็พอดูมันผ่านครับ
อ่าเขามวยสไตล์อะไร
ก็เดินตีเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ตามสไตล์ครับแก้มือเดียวครับ
อ่า ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเจอกับ
เพชรนครครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกวันนี้ต่อยร้อยเก้าเลยเหรอโตขึ้นหรือว่าไง
ครับ ไม่แต่ว่าครั้งที่แล้วบีบเกินไปครับ
อ๋อ ก็เลยปล่อยไปร้อยเก้าดีกว่าเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ครับ พอดีเป๊ะแล้ว
มาพอดีมาสบายผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้ ประมาณ
ประมาณห้าห้าโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลักเท่าไหร่แล้วตอนนี้
หกสิบครับ
คนจังหวัด
นครนายกครับผม
เด็กนครนายกอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็ฝากแฟนๆนครนายกช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเย็นนี้เต็มที่ครับผม
วันนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับครับ